สวยครบมาก ณดาปุณณกันต์ ลูกสาว แม่กบ-พ่อบรู๊ค ว่าที่นางเอกป้ายแดง เรียกได้ว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ สำหรับน้องณดาปุณณกันต์ลูกสาวคนโตของอดีตนางเอกชื่อดังกบสุวนันท์กับบรู๊คดนุพรปุณณกันต์ที่ล่าสุดฉายแววความสวยสะพรั่งออร่าจับจนหลายคนยกให้เป็นว่าที่นางเอกป้ายแดงคนต่อไปน้องณดาในวัย สิบสี่ ปียิ่งโตยิ่งฉายแววความสวยตามรอยคุณแม่มาติดๆแถมยังมีรูปร่างสูงโปร่งบวกกับความสามารถรอบด้านทั้งการร้องเพลงเล่นดนตรีและการแสดงเรียกได้ว่าครบเครื่องไม่แปลกใจเลยที่หลายคนจับตามองและคาดการณ์ว่าน้องณดาอาจจะเดินตามรอยคุณแม่เข้าสู่วงการบันเทิงในอนาคตอันใกล้นี้ ก่อนหน้านี้น้องณดาเคยมีผลงานในวงการบันเทิงมาบ้างแล้วเช่นการแสดงละครเวทีเรื่องบัลลังก์เมฆเดอะมิวสิคัลรวมกับคุณแม่และยังเคยร่วมร้องเพลงประกอบละครรวมถึงถ่ายแบบนิตยสารซึ่งทุกครั้งที่ปรากฏตัวน้องณดาก็มักจะได้รับคำความสวยน่ารักสดใสและมีเสน่ห์ล่าสุดภาพถ่ายของน้องณดาที่คุณแม่กบ-สุวนันท์โพสต์ลงในอินสตาแกรมก็ทำเอาแฟนๆแห่กันกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยที่ดูโตเป็นสาวขึ้นมาก หลายคนถึงกับบอกว่าน้องณดาสวยเหมือนนางเอกซีรีส์เกาหลีเลยทีเดียว งานนี้คงต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าน้องณดาจะตัดสินใจเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัวเมื่อไหร่แต่เชื่อว่าด้วยความสามารถและความสวยที่ครบเครื่องขนาดนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็คงจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน